ไทยชนเวียดนามในวอลเลย์บอล U20 ชิงแชมป์เอเชีย แล้ววันนี้ Oaker จะมาอัปเดตผลการจับสลากครับว่าวอลเลย์บอลในแต่ละชุดของทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น U18 U20 ผู้หญิงและผู้ชายอยู่กลุ่มไหนกันบ้างนะครับแข่งกันเวลาไหนและประเทศอะไรเป็นเจ้าภาพและโฟกัสไว้เลยครับเพื่อนๆ U20 ครับเจอกับทีมชาติเวียดนามอย่างแน่นอนนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร Oaker มาอัปเดตคลิปเดียวรู้เรื่องทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับสหพันธ์วอลเลย์บอลของเอเชียครับได้มีการจับสลากวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนะครับชุด U18 และชุด U20 ทั้งชายและหญิงนะครับรวมกัน 4 รายการตอนนี้และได้มีผลการจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยลงแข่งในทุกชุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลชายหรือวอลเลย์บอลหญิงนะครับแน่นอนครับวันนี้ Oaker จะมาไล่เรียงให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันครับเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าทีมชาติไทยในแต่ละชุดเนี่ยอยู่กลุ่มใครกันบ้างนะครับอยู่สายไหนกันบ้างเนาะเราไปเริ่มกันที่วอลเลย์บอลหญิง U18 กันก่อนเลยครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของกลุ่มนะครับทั้งหมดเนาะ4กลุ่มนะครับกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C และกลุ่ม D โดยทีมชาติไทยของเรานะครับจะอยู่ในกลุ่ม A นะครับร่วมกับอุซเบกิสถานมาเก๊านะครับแล้วญี่ปุ่นครับอยู่ในกลุ่ม B อยู่ร่วมกับอิหร่านแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับกลุ่ม C ครับมีจีนคาซัคสถานแล้วก็ฮ่องกงครับแล้วกลุ่ม D ครับอันนี้อัดแน่นกันสักนิดนึงนะครับมีอยู่4ทีมนะครับนั่นก็คือเกาหลีใต้ชนิดไทเปนะครับอินเดียแล้วก็ทางด้านของออสเตรเลียนะครับโดยจะแข่งขันกันที่นครปฐมนะครับประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับโดยการแข่งขันเนี่ยจะแข่งกันวันที่16มิถุนายนถึงวันที่23มิถุนายนนะครับแหมต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับใครที่อยู่นครปฐมหรืออยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยสามารถไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันได้เลยนะครับ16ถึง23นะครับบอกได้เลยว่าดูเดือดอย่างแน่นอนเนาะสำหรับ U18 นะครับทีนี้เราไปดูทางด้านของ U20 กันบ้างครับของทางฝ่ายผู้หญิงเนาะก็ต้องบอกเลยว่าแหมหนักหน่วงและรุนแรงพอสมควรนะครับเพราะว่าจะแข่งกันที่ประเทศจีนครับเพื่อนๆโดยไทยครับอยู่ในกลุ่ม C ครับร่วมกับอิหร่านและเวียดนามครับแหมบอกได้เลยว่าโอกว่าสายของเราเนี่ยก็แอบหนักอยู่เหมือนกันนะถ้าพูดถึงแล้วนะครับเพราะว่าทุกทีมเนี่ยโอ๊กมองว่าน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่าลืมเพื่อนๆ U20 ของทีมชาติไทยนะตอนนี้นะก็คือ U19 นะครับในปีที่แล้วที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีชิงแชมป์โลกเพราะฉะนั้นครับแหมจะบอกว่าเวียดนามจะมาเจอไทยสูสีเนี่ยโอ๊กว่าเจอชุดนี้ของเราไปเนี่ยโอ๊กว่าเวียดนามสู้ลำบากเพราะว่าเราไประดับโลกมาแล้วแล้วไประดับโลกไม่พอนะเพื่อนนะผลงานค่อนข้างที่จะดีด้วยครับก็คือจบอันดับที่6อะครับโอ้โหในรายการชิงแชมป์โลกคือเจอคู่ต่อสู้ที่สูงกว่าเราเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะมาได้ต่อกรได้อย่างยอดเยี่ยมและเอาชนะจีนมาได้ด้วยนะครับในการชิงแชมป์โลกเพราะฉะนั้นครับ การอยู่ร่วมสายกับอิหร่านเวียดนามโอเคแหละประมาทไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ว่าทีมชาติไทยของเราในชุด U20 ในชุดนี้โอ๊กบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับก็ดุเดือดอย่างแน่นอนเนาะส่วนกลุ่มอื่นนะครับก็เป็นจีนคาซัคสถานแล้วก็ออสเตรเลียนะครับญี่ปุ่นอินเดียฮ่องกงอยู่กลุ่ม B เนาะส่วนกลุ่ม D ครับเป็นเกาหลีใต้แล้วก็ชนิดไทเปแล้วก็นิวซีแลนด์ครับซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยโอ๊กมองว่าก็น่าดูพอสมควรเลยนะคือมันก็มีโอกาสที่จะชนะกันได้แพ้กันได้นะครับแต่โอ๊กมองว่ายังไง4ทีมสุดท้ายคงจะหนีไม่พ้นจีน ญี่ปุ่น ไทย แล้วก็เกาหลีใต้นะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่ในมุมมองโอ๊กน่าจะประมาณนี้แต่โอ๊กมั่นใจชุดนี้มากนะครับชุดน้องเฟิร์นโอ๊กว่าดุเดือดอย่างแน่นอนนะชุดนี้โอ๊กว่าเอาเรื่องนะส่วนเวลาในเรื่องของการแข่งขันนะครับจะแข่งขันกันวันที่1ถึงวันที่8กรกฎาคมนะครับบล็อกไว้เลยนะเพื่อนนะวันที่1ถึงวันที่8กรกฎาคมนะครับแข่งกันที่ประเทศจีนนะครับแหมไทยเจอกับเวียดนามดูเดือดอย่างแน่นอนแต่โทษทีเจอผิดชุดไปหน่อยนะชุดนี้เราอย่างแข็งเลยบอกอย่างนี้ได้เลยนะฮะทีนี้เราไปดูวอลเลย์บอลชายกันบ้างครับเราไปเริ่มที่ U18 กันก่อนเลยนะครับวอลเลย์บอลชายเนาะก็จะแข่งขันกันที่ประเทศบาเรนครับโดยทีมชาติไทยครับอยู่กับเจ้าภาพเลยครับเพื่อนอยู่กับบาเรนฮ่องกงแล้วก็ออสเตรเลียซึ่งถือว่าก็เป็นกลุ่มที่หนักพอสมควรนะครับส่วนกลุ่ม B ครับเป็นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของไทเปแล้วก็มีทีมเพย์ออฟอีก2ทีมนะครับเพื่อนๆเนาะกลุ่ม C เป็นอิหร่านจีนแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับมีทีมเพย์ออฟ1ทีมแล้วก็กลุ่ม D ครับเป็นอินเดียเกาหลีใต้คูเวตแล้วก็ทีมเพย์ออฟอีก1ทีมนะครับเพื่อนๆก็ถือว่ากลุ่มของเราเนี่ยในมุมมองโอ๊กก็ถือว่าหนักพอสมควรแต่ว่าไม่เป็นไรสู้กันได้สู้กันได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับน้องๆ U18 นะยังไงส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับน้องๆผู้ชายเนาะก็จะแข่งขันกันครับวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับถึงวันที่ 4 สิงหาคมนะครับสำหรับ U18 เนาะทีนี้ครับเราไปดู U20 กันสักนิดนึงครับสำหรับผู้ชายนะครับทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าอยู่ในสายที่ก็แอบหนักพอสมควรนะครับแต่ว่าต้องรอดูอีก2ทีมครับว่าจะมีการเพย์ออฟแล้วใครจะเข้ามาอยู่กับทีมชาติไทยนะครับโดยกลุ่ม A ครับเป็นทางด้านของอินโดนีเซียอยู่กับทางด้านของซาอุดิอาระเบียกลุ่ม B เป็นอิหร่านจีนไทเปแล้วก็กาตาร์ครับโอ้โหกลุ่มนี้โอ๊กว่าดุเดือดพอสมควรนะเพราะว่ามีทั้งกาตาร์มีทั้งอิหร่านมีทั้งจีนมีทั้งทางด้านของไต้หวันชนิดไทเปเนี่ยโอ้โหน่าจะเดือดนะกลุ่ม B นะครับส่วนกลุ่ม C ครับเป็นอินเดียบังคลาเทศนะครับญี่ปุ่นแล้วก็คูเวตส่วนกลุ่มไทยครับอยู่กับทางด้านของเกาหลีใต้แล้วก็รอทีมเพย์ออฟอีก2ทีมนะครับสำหรับ U20 ของเราเนาะก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ครับสำหรับ U20 ของทีมชาติไทยนะครับโดยรายการนี้นะครับประเทศอินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพในชุด U20 ผู้ชายนะครับจะแข่งขันกันวันที่ 23 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวใกล้ๆโอ๊กจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงก็แล้วกันเนาะบอกไปตอนนี้เพื่อนๆอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าจำคร่าวๆในเรื่องของเดือนไว้ก่อนนะครับก็คงจะเป็นประมาณมิถุนากับกรกฎาจนไปถึงสิงหาอะไรประมาณนี้เพื่อนๆอาจจำคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพอใกล้ๆเดี๋ยวโอ๊กจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับเพื่อนๆเนาะซึ่งก็แน่นอนครับทีมชาติไทยของเราส่งทั้ง4ชุดเลยนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นกันไปยาวๆนะครับสำหรับทางด้านของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับจัดหนักจัดเต็มกันไปเนาะแต่ทีนี้ว่าเราจะมองครับในเรื่องว่าชุดไหนเนี่ยคงจะเป็นชุดที่น่าจับตามองที่สุดนะครับจริงๆก็น่าจับตามองทุกชุดแหละเพื่อนๆแต่ถ้าถามความเดือดนะครับในโซนอาเซียนเนี่ยโอ๊กว่าก็น่าจะเป็นชุด U20 เลยครับที่เราอยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนามแล้วก็อิหร่านครับไทยกับอิหร่านเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเจอกันก็ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วแต่ไทยกับเวียดนามเนี่ยเพื่อนน่าจะดูเดือดพอสมควรนะครับแล้ว U20 นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็น U19 ในปีที่แล้วแล้วปีนี้ครับแหมต้องมาเจอกับเวียดนามผมบอกได้เลยว่าดูเดือดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทางด้านของฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาก็หวังไว้พอสมควรเหมือนกันในการเจอกับทีมชาติไทยครับเขาก็หวังจะล้มเราให้ได้เหมือนกันและเรามีดีกรีติดตัวด้วยนะเพื่อนๆทัวร์นาเมนต์นะครับในปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเราก็ชนะบัลแกเรียชนะจีนนะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานเรายอดเยี่ยมอันดับที่6ของโลกครับเพราะฉะนั้นเวียดนามเขาก็หมายมั่นปั้นมือในการคว่ำเราแต่อย่างที่โอ๊คบอกไปครับว่ามันเจอผิดชุดไปหน่อยครับโอ้โหชุดนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งสุดๆสำหรับทีมชาติไทยนะครับมาเลยอยากดูเหมือนกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไทยกับเวียดนาม U20 นะครับจริงๆชุดเด็กแอดก็ไม่ค่อยเห็นเจอกันสักเท่าไหร่เนาะมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตารางการแข่งขันที่โอ๊คอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมรับฟังนะครับเพื่อนนะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย